สิเอาอยู่บ่
โอ้ยบ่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 ข่อยบ่เอาแล้วเว้ายากแฮงเจ้าก็ยังว่าข่อยสิขายนี่เหมานี่ห้าสิบบาทห้าสิบบาท
เอา
โอ้ย บ่ขายให้เจ้าดอกบ่ต้องกินบ่ต้องสะแตก ถั่วจ้าถั่ว ถั่วจ้าถั่วบักถั่วบ่จ้า กำละเศร้าครับนี่กำละเศร้านี่เหลือสามกำนี่ขายเหมาไปเลยนี่ห้าสิบบาทนี่ นี่ไผสิซื้อบ่น้อเหลือสามกำห้าสิบบาทกูละแหงฟ้าวอยู่นี่อุ้ยกูสมปากกูอยากแก้อยากถอนแล้ว โอ้ย มีไผซื้อบ่เนาะไป ขายให้แม่ใหญ่นั่นก็น่าแม่ใหญ่แล้วอยู่พอดีตอนนี้แม่ใหญ่เอาแม่ใหญ่ซื้อบักถั่วบ่จ้า ถั่วบ่แม่ใหญ่บักถั่วบ่จ้า นี่บักถั่วนี่บักถั่วบักถั่ว
ห่วย
ถั่วตำแซ่บแซ่บหวานหวานนี่
บักถั่วจะปลูกเองติ
แม่นี่เหลือสามกำนี่
จะไปร้อยปลูกแต่เถิงข่อยเห็นแต่เจ้ากินแต่เหล้าคือมีบักถั่วขาย
โอ้ยข่อยมันกับฝีมือข่อยมันเด็ดอยู่นี่ขายกำละเศร้านี่เหลือสามกำนี่เหมาซอยแหน่
เหมา
แม่น
ให้เหมาซอย
เออนี่ให้ห้าสิบบาทนี่
สามกำห้าสิบ
เออ
แน่คือขายถูกแท้
โอ้ยก็ขายกันจังซี่ล่ะบ้านนอกเฮาบ่แม่นในเมือง
โอ้หนอนหนอนก็มีเนาะ
โอ้ยปลอดสารปลอดสาร
แม่นบ่
เออซื้อซอยแหน่ข่อยอยากแก่นี่ข่อยอยากฟ้าวไปแก่นี่
สิฟ้าวไปแก้
เออ
โอ้ย
ห้าสิบบาทก็เอาดอกนี่
กำเก่าห้าสิบมันบ่ได้พอขวดน้อยดอกอ้าวข้อยสิให้
เออ ขายกำละเศร้า
ข้อยสิขายอันข้อยสิซื้อซอยอยู่ดอก สามกำร้อยนี่เอ้า
สามกำร้อยจังไดข่อยขายกำละเศร้าขายเหมานี่ข่อยเหมาให้ห้าสิบบาท
เอ้า โอ้ยพ่อใหญ่นี่ข้อยก็ยังว่าข้อยสิเหมาให้นี่สามกำร้อยนี่ก็สิบ่ขายบ่
ร้อยหนึ่งข่อยบ่เอานี่ก็ยังว่าสามกำข่อยเหมานี่ห้าสิบบาท
หัว โอ้พ่อใหญ่นี่ ก็ข้อยสิซอยนี่เอาแหมนี่
ซอยจังไหนข่อยขายข่อยก็ขายกำละเศร้า
โอ้ยตาย
กำละเศร้านี่สามกำก็หกสิบนี่ข่อยลดให้แล้วนี่ข่อยก็ยังว่าขายเหมานี่ข่อยเอาห้าสิบบาท
ก็ข้อยสิซื้อร้อยหนึ่งนี่ข้อยสิซอยนี่
ร้อยหนึ่งข่อยบ่เอา ก็ยังว่าข่อยสิเอาห้าสิบบาท
โอ้ยพ่อใหญ่เอ้ยพ่อใหญ่ก็ยังก็ยังว่าข้อยสิให้ร้อยหนึ่ง สิเอาอยู่บ่
โอ้ยบ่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 ข่อยบ่เอาแล้วเว้ายากแฮงเจ้าก็ยังว่าข่อยสิขายนี่เหมานี่ห้าสิบบาทห้าสิบบาท
เอา
โอ้ย บ่ขายให้เจ้าดอกบ่ต้องกินบ่ต้องสะแตกนี่ข่อยสิเอาไปขายให้ผู้อื่นก็ได้ดอกก็ยังว่าข่อยสิเอาห้าสิบบาท คันขายเป็นกำข่อยขายกำละเศร้า โอ้ยจะแม่นน้อเจ้า
เฮาละว่าเป็นห่วงย้านบ่พอค่าเหล้า มันละว่าเฮาปึกอีกโอ้ยตายบ่บาดนี้แม่นมันไผปึกกันแท้วะ เฮาน่ะสิซอยฮอดค่าเหล้าซื้อบักถั่วแถมสิซอยค่าเหล้า มันก็ยังว่าอั่นเฮาปึกเฮาซัว มันย้านเฮาโกงมันซั่นบ่หือใดแม่นไผปึกกันแท้วะกูอยากรู้แฮงอย่าให้กูพ้อเด้อบักขี้เหล้านี่ใส่มึงแท้ล่ะโอ้ บ่อยากหัวมันดอกซ้ำซัว